หลักสูตร High Impact Leadership อี ซี เอ็กซ์ ระยองในวันนี้ การพัฒนาผู้นำกลยุทธ์ธุรกิจ เติบโตสู่สากลในเขตพัฒนาพิเศษ อี ซี โดยลักษณะของพื้นที่ที่ตั้งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญทั้งทางบก อุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตดั้งเดิม การเกษตร การประมงที่ชาวระยองได้รับผลกระทบ จนกระทั่งถึงการคงอยู่คู่กับการเติบโตและการพัฒนาสู่สากลให้ได้ที่สามารถดำเนินการได้ตามอำนาจหน้าที่ของคน เพื่อไปพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ร่วมสร้างและพัฒนากลไกในการขับเคลื่อนที่สำคัญ จนเป็นในการจัดหาผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงรู้มาชวนได้รับประโยชน์จากการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถใน
กิจกรรมดีๆที่ทางสถาบัน RILA ของเรานะครับได้ได้จัดขึ้นนะครับหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ของเราก็คือพี่สมศักดิ์พเนียงทองนะครับท่านรองประธานกรรมการนะครับที่ได้คิดวิธีการจังหวัดของเราว่าก้าวหน้าไปเยอะคุณภาพชีวิตของเรา
เรามีสื่อมวลชนหลายสำนักนะคะ รู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญของเราตลอดทั้งสามวันนี้นะคะนึกไม่ถึงนะคะ ก็อยากจะให้กลุ่มของ RILA ของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ เป็นผู้ที่
มีถึงท่านที่ปรึกษานะครับด้านโฆษณาด้านประชาสัมพันธ์พี่เอ๋ยนะครับคำปรึกษาขอบคุณต้อนรับพี่เอ๋ยด้วยนะครับทุกอย่างก็อยากจะให้พวกเราได้เห็นอะไรบ้างก็ขอบคุณทุกท่านเข้ามานะครับแล้วก็อยากจะให้รู้จัก อี อี ซี มากขึ้นผมเป็นรองเลขา อี อี ซี ด้านสายงานต่างประเทศการลงทุนสิทธิประโยชน์จากการลงทุนกองทุนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับวันนั้นไม่มีพนักงานแม้แต่คนเดียวท่านเลขามาผมที่บ้านแล้วบอกไปลาออกจากงานตัวเองซะเพื่อมาทำงานชิ้นนี้และภาพแบบนี้ก็ออกขึ้นมาภาพแบบนี้เขียนออกมาจากแรงบันดาลใจในการทำ research นะครับแล้วก็คิดว่าทุกอย่างต้องมา infrastructure คืออันนี้อันนี้ต้องเรียนนะว่าถ้าอันนี้เป็นภาพเมื่อห้าปีที่แล้วที่เราเขียนว่าอยากให้เกิดผมอยากเรียนอย่างนี้ท่านผู้ว่าสไลด์นี้เสร็จผมจะขออนุญาตเราเข้าที่อื่นอาจจะแบบช่วยได้แต่หัวใจถ้าหัวใจหยุดเต้นเราจะทำงานต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราถึงให้กสทยอม
เดินเข้ามาสู่จังหวัดระยองได้อย่างไรนะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากของสถาบัน RILA ของเรานะครับโดยท่านนายกปิยะ ปิตุเตชะนะครับท่านเป็นประธานกรรมการของสถาบันนี้นะครับแล้วก็ผลักดันให้คนระยองได้เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้สำหรับนักธุรกิจที่กำลังประกอบกิจการอยู่ก็จะได้รู้แนวโน้มว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเป็นยังไงนโยบายของทางรัฐบาลเป็นยังไง
ขุนพลระยองครับ